กิเน ชยันโต โพธิยา โม เล สักยานังนันทิวันตโน เอ วังตวังวิชโย โห หิตยันตุชยมังคะเล อปาราชิตาปาลังเก สี เส ปะทวิโป คาเล อภิเส เก สัพพพุทธานัง อาคาปะโต
วันนี้ถ้าใครพลาดก็ถือว่าพลาดโอกาสนะครับ
นิดหนึ่งนะครับ ทนร้อนไปนิดหนึ่ง นะครับญาติโยมที่มาถึงแล้วนะครับ อยากจะ ผูกผ้าเจ็ดสี
แล้วก็ ผมก็ได้ ขอร้องครูบาอาจารย์ขึ้นนั่งแปดรูปครบแล้ว เพื่อที่จะ ได้ ถวายทานเป็นพระไตร ถวายเป็นพระราชกุศล สิบหกรูปนะครับนิมนต์ประจำที่ เดี๋ยวนายอำเภอมาก็จะจะดำเนินการเลย
การก่อสร้างก็เป็นเวลาเก้าปีนะครับ ซึ่งในวันที่ วางศิลามงคล การก่อสร้างอุโบสถหลังนี้นะครับ นะครับเจ้าของผู้จัดการยิ่งยงมินิมาร์ทนะครับ ได้ให้เกียรติเป็นประธานอุปถัมภ์ในครั้งนั้นนะครับและก็ ญาติโยมสาธุชนนะครับก็ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับจนคุณธรรมะนะครับที่จะมา เผยแผ่ศาสนานะครับสร้างความเชื่อมั่น นะครับ ครับทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับด้วยความเห็นชอบจากพระเดชพระคุณท่านพระเทพวชิรญาณเจ้าวาดวัดหนองป่าพงนะครับ ได้เมตตานะครับได้ มอบหมายภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ให้กับพระอธิการถวิลถาวโรนะครับในคราวนั้นก็เป็นพระอาจารย์ถวิลถาวโรนะครับได้มาอยู่เพื่อ พัฒนานะครับพลิกแผ่นดินป่าแห่งนี้ให้อุดมสมบูรณ์นะครับ
ของย่ำตอกย่ำระฆังนะครับ
ยานังนันทิวันตโน เอ วังตวังวิชโย โห อิชยันตุชยมังคะเล อปาราชิตาปัลลังเก สีเสปทวิโก คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคัมป โต ระโม ตาติสุนัขตังสุมังคาลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขโน สุภโห โต จัตุเย ทังพระมจาริสุขนากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กรรมังปณิทิ เต ปทากินาปทากินานิกาตวานรพันดานเตปทากิเน ชยันโต โพธิยาโม เล สักยานังนันทิวันตโน เอ วังตวังวิชโย โห หิตยันตุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเก สี เสปทวิโก คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาป โต ปโม ทาติสุนัขตังสุมังคาลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขันโน สุภโห โต จัตุเย สังฆมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินังนิกาตวานาลปันตาเตปทากิเน ชยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโย โห หิตยันสุจยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเก สี เส ปทวิโป กาเล อภิเส เก สาปะโว ทานังอาคัมปัตโต ปะโม ทันติสุนังขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขโน สุโห โต จัตุเยขังพระมจาริสุขตังทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิ ทิเต ปทากินาปทากินานิกาตวะ ลาลาพันตาเต ปา กิเต
ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำสาธุการพร้อมกันสามครั้งครับ สาธุ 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 เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับ และก็ถ่ายทอดไปทั่วโลกด้วยนะครับ เวลานี้ด้วยการบินโดรนนะครับ
อ่ะเจ้าอาวาสมีของฝาก เจ้าอาวาสมีของ